สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ ตำบลบางกล่ำ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลานะครับ อยู่ใกล้กับโรงเรียนบ้าน หนองม่วงนะครับ ผมพามาดูที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินเนื้อที่สี่ไร่สามงานกว่าๆนะครับ ว้าวว้าวว้าว ตรงข้ามมีบ้านอยู่อาศัยนะครับ อยู่ใกล้กับโรงเรียนบ้านหนองม่วง ใกล้กับวัดม่วงหอมนะครับ ไฟฟ้ามี รู้สึกว่าประปาก็มีนะครับ ที่ดินหน้ากว้างเยอะพอสมควรนะครับ ราคาประเมินสำนักงานที่ดินนะครับ สามล้านสามแสนกว่านะครับ แปลงนี้ขายถูกๆนะครับ เหมาะทำจัดสรรนะครับ ทำจัดสรรทำบ้านเดี่ยวหรือว่าทำสวนก็ได้นะครับ สภาพที่ดินเป็นสวนยางนะครับ ยางเต็มแปลง แต่ยางต้นยางต้นใหญ่พอสมควรนะครับ แต่ยางแก่แล้วครับ มีอายุแล้ว ส่วนตัวคิดว่าแปลงนี้เหมาะสำหรับทำจัดสรรนะครับ ประปาน่าจะมีนะครับ เพราะว่ามีท่อประปาอยู่ ใกล้กับที่ดิน ขายเท่าราคาประเมินนะครับ สามล้านสามแสน สามหมื่นห้าพันบาท เพื่อนๆสนใจทักมานะครับ ตำแหน่งเดี๋ยวผมจะลงไว้แผนที่ข้างหลังนะครับ สวัสดีครับ